เดี๋ยวพ่อเอง
ได้เท่าไหร่ได้เท่าไหร่
ไอ้พันน่ะเนาะ
อันนี้เหมือนจะมีรางวัลนะเนี่ยรูดรีดดีๆก่อน
เดี๋ยวรูดดิเดี๋ยวตัวหนังสือหาย
เฮ้ยเดี๋ยวรีดไปรีดมา
หายหมดแล้ว
มันจะลึกเกินไปแล้วนะ
เมื่อกี้หนูก็ได้เงินเพิ่งได้เงิน
อ๋อ อันนี้เขาได้สิทธิพิเศษนะแต่ไม่มีรางวัลแต่ว่าให้จับใหม่อีกรอบนึง
อ๋อ
โอ้ไม่ได้ปานนั้น
อ๋อจำไม่จำไม่
จับใหม่จำใหม่จำใหม่ แสดงว่ายังมีดวงอยู่
ได้ไหมได้ไหมได้
หลานลุ้นจะเลยได้ไหมได้ไหม
ได้ไหม
ทั้งแสนเลยวะ
ดูก่อนดูก่อนดูก่อนได้ไหมได้ไหม โอ้ท่าทางมันจะลึกเกินไปแล้วมั้ง ทีนี้พ่อไม่มีดวงแล้วนะ พ่อกลับบ้านนอนได้อย่างสวัสดิภาพเลย
น้ำเพชรจับน้ำเพชร
เสียใจเลย
ให้จุ๋มจับเลยเปิดเลยจุ๋มจับได้ไหม
น้าเพชรไม่ต้องจับนะให้จุ๊มจับคนเดียวเลยนะให้แม่จับคนเดียวเลยนะ
ได้เท่าไหร่ได้อะไรอ่ะได้อะไร
ถ้ามึงจะฟุกเกินคนอื่นเนี่ยมันต้องรีกลุ่มแล้วเนี่ย
นี่ไงนี่1,500แล้วเนี่ย
มีตัวหนังสือนะแต่ไม่รู้ว่าเขียนว่าอะไรจำไม่ได้ นับเขียนว่านับ โอ้ยเมียบอกว่านับ1 ถึง 10ก็ไม่ได้
โอ้ยดูมือดวงไม่ดี
ดวงไม่ดี
นี่ของเมียไงอันนี้เมื่อกี้จับแทนลูก
งั้นจบไปแล้วเอาถือไปก่อนนับ1 ถึง 10ก็ไม่ได้ผ่านไป เอาให้ยายดีกว่าเจ้านายได้แล้วถอยไปก่อนลูก
ไปพักก่อน
ไปพักก่อน
พักแป๊บ
ไปพักแป๊บนึง
ไม่ พักก่อนดิ
เดี๋ยวมันดึกๆอาจจะมีมาอีกก็ได้
ไม่คนแก่จะไปนอนแล้วให้แม่จับก่อน ให้แม่จับหลาน
ไอ้ของดีนี่มันยังไงวะนะ
นั่นเปิดจับอย่าง
ไม่ได้ <laughs> ว่างเปล่า
บอกว่าให้แม่ไปทำบุญหน่อยงั้นแม่ไปนอน
ทำไมไม่ออกว่า
ได้1,100
เออเก็บไว้เอาให้แม่จุ๋มนี่
1 2 1
เอาให้แม่จุ๋มมันจะหายไป
เอาอันแน่น
นู้นเอาไปให้แม่จุ๋มไปมันจะหาย
ได้ไหม
ได้แล้ว
ถอย นี่มึงได้น้อยไปนะเนี่ยรางวัลใหญ่นี่อ่านเหรอเล่า
เขียนอะไรบ้าง
ทำงานหน่อยดิ
ตั้งแต่ตอนไหนวะเนี่ย ปลาช่อนเฮ้ยมึงจับรางวัลมาไม่เคยกินปลาช่อนเลย
ผมไม่มีดวงไม่มีดวง หมดสิทธิ์หมดสิทธิ์
ใจเย็นดิ
เฮ้ย เฮ้ยนะเดี๋ยวจะพึ่งแสดงว่าที่เหลือในรางวัลใหญ่หมดเลยเนี่ย
เฮ้ยนะมี ตัวเนี่ย
นี่ดิ
โอ้ยเสียดายรอปีหน้าร
อปีหน้า
แต่ถ้าผมจับได้
เดี๋ยว
ถ้าผมจับได้แล้วผมก็ให้ต่อ
2 3มันมีแค่3เบอร์แล้วจบไปแล้ว นั่งเฉย
เฮ้ยเปิดเพลงนี่เปิดเพลงมันอยู่ที่ใครวะเนี่ย
เอาเนี่ย มีรางวัลอยู่ไม่มีรางวัลแค่คนเดียว
ไอ้น้ำหรือเปล่า
ไม่มีรางวัลแค่คนเดียว
ให้เลือกเลยให้เลือกเลยให้เลือกเลย
นี่อะไร
พี่ชัย
อย่าเสียใจ
ให้เราจับพร้อมกัน
เปิดพร้อมกันไปเลยนะ
เออพร้อมกัน
ไม่มีรางวัลแค่คนเดียวไม่มีรางวัลแค่คนเดียว หรืออาจจะมีแค่คนเดียว
ได้เว้ยได้เว้ย
ว่างเปล่าเอ้ยกลับด้าน
อ้าวได้
อีกยังว่ะ
500
ได้เท่าไหร่
ได้1,000
ได้500เราได้อะไร
ไม่ได้
เย้
เลย
พี่ชัยได้1,000จากนาเอ
ปีนี้โชคดีร่ำรวย
๊
เออหนูได้1,000เหมือนกัน
ผมก็ได้พัน
อันนี้
ได้1,000 สองสามคนละ
1,500 1,500 ของน้า
ใครพันนะใครได้น้าได้เหรอ
1,500 1,500
ได้ของคุณพันหนึ่ง
แม่จับได้ให้เมีย 500
ใครได้พันใครได้พันจากนะ
อยู่กับผมเอาไว้ทำไมเล่า อยู่นี่
เอากูให้ไปแล้ว
วันนี้ไงได้พัน
จะถ่ายรูปอีกแล้วเนี่ย
เอาตังค์ให้แม่จุ๋มไปเก็บไปจะไม่หายเร็วๆไป
ให้น้าจ่ายให้น้าจ่าย
ไม่ต้อง
ถ่ายรูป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 เร็วเดี๋ยว
ถ่ายรูปเอารางวัลไง
หารางวัลก่อน อ๋ออยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
รีบเลยนะรางวัลของตัวรีบเลยนะ
มารับตรงนี้เลยครับมารับตรงนี้เลย
ใครได้พันหนึ่งนะ ไม่เป็นไรแบงค์มึงแยกไป
ใช่ เอาที่คืนนะถ่ายรูปหน่อยรูปหน่อยเย
เก็บไว้
้
รางวัลหนูเนี่ย
อ่า
มันอยู่ที่ดวงเลยแม่
โอเค อ่ะอีกหนูนิดกับหนูนิด
อันแน่นๆนะแม่แน่นๆ
กับจุ๋มคนละ 500มารับ
เอาไปเลยเฮ้ย พี่เอาไปแล้ว
เอาแม่ไปรับแทนจุ่ม500อ่ะ
หนูนิดกับห้าหนูนิดกับ
นี่กับแม่อ่ะแม่ไปรับแทนจุ่ม 500อ่ะ
แล้วหนูเป็นคนกดเฮ้ย
นะสองรางวัลไงเฮ้ยนะสามรางวัล
เอา ไม่เสียรางวัล คนเสียรางวัล อยู่กับแม่ โทรศัพท์รุ่นใหม่อ่ะ
โอเคเดี๋ยว
มาตังเมียตังเมีย
นี่ไงคน 500
อย่าเพิ่งกลับนะเดี๋ยวมีรางวัลพิเศษอีก
เดี๋ยว
ใช่เอาของกูมา
อ๋อเดี๋ยวเมียจำได้โอ้หมดกระเป๋าเลยตายหาแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวมีรางวัลพิเศษ1,000 บาท
ตายแล้ว
ได้เอง อย่าเพิ่งกลับบ้านนะ
เดี๋ยว นานๆกลับบ้านทีถือว่าโบนัสแล้วกัน
เออ
โอ้
ใช่
ย2,000
เฮ้ยเหี้ยไม่รวมผิด เฮ้ยเดี๋ยว
ครอบครัวเดียวฮะ
อ่ะเดี๋ยวนะให้อีก1,000
ขอบคุณ
นี่
นี่
ยังไงใครที่ไม่ได้
ขอบคุณค่ะ
ไม่ให้ใครไม่ได้ให้
แม่
ยังไม่ได้ให้
ครัวไม่ได้
ใครที่ไม่ได้
แม่ครัวแม่ครัวแม่ครัว
แม่ครัวยังไม่ได้
นี่ไปทำยังไงก็ได้
เอานี่คืออันนี้ขวัญถุงใช่ไหมนะขวัญถุง
ให้แม่ครัว ไปรับกับน้าไปรับกับน้า
เอาแล้วกันนะเรา นี่ ของมันต้องมี ให้น้ำเพชรดีกว่า นี่แน่
ไม่ยิ้มเลยวันเนี้ย
นี่แน่ โอ้
เออแล้วจับก่อนนะ อ่ามา
ให้แม่จ๋าแม่จ๋าโอ้เจ้านายได้1,000
อ่ะ ขอบคุณค่ะ
เติมเกมเลยนะ
ใคร ใครใครใคร
เติมเกมเลยเหรอ
หมดยัง
จับ
หมดกระเป๋ายัง
เติมเกมเลยเหรอ
หมดกระเป๋ายัง
อ้าว
หนึ่งหนึ่งไหมล่ะ
ถ่ายรูปหมู่กับพระหน่อยใครได้รางวัลเมื่อกี้อ่ะแล้วถ่ายรูปหน่อย เอาขอกล้องสวยๆหน่อย
เย้ก็ได้ทุกคนไง
เฮ้ยได้ตังค์ปะเนี่ย
อ่ะเย้
เด้ได้ทุกคนได้ทุกคนเด้มา
ได้ทุกคนนะ Happy New Year
ใครได้ตังค์เมื่อกี้ชูหน่อยใครได้ตังค์เมื่อกี้ชูหน่อยชูหน่อยชูหน่อยเดี๋ยวข้ามาถ่ายรูปหน่อย
อันนี้นี่
โชว์ตังค์เลยครับโชว์รางวัลเลยครับ โชว์รางวัลเลยครับ เดี๋ยว เอาใหม่ยืนริมนู้นดีกว่าริมไฟดีกว่าริมไฟถ่ายรูปตรงนี้สวยกว่านะถอยไปริมนู้นเดี๋ยวผมจะถ่ายตรงนี้สวยกว่า
ได้ถอยทำไมแล้วนะ
ไม่ได้ ไปข้ามไปข้ามไปข้ามไป
เออเนี่ยถ่ายเลยเนี่ย
ไม่เห็นมองไม่เห็นมองไม่เห็น
นี่
ไปยืนข้างหลังเลยอยู่เนี่ยยืนข้างหลังเลย พี่แต่ไปน้านั่งเฉยๆน้านั่งน้านั่ง
มึงให้กูไปไหนเนี่ย
ใครข้ามไป ไป โอ้ ในครอบครัวหมาที่เป่งเลยได้คนเดียว ไป
แหมมึงดักแม่นนะมึงล็อกหรือเปล่าเนี่ยล็อกหรือเปล่าเนี่ย
แม่งเหมือนลอตเตอรี่ล็อกเลย เอ๊
ถ่ายรูปให้หนูหน่อย
แล้วพ่อถ่ายให้ไปอยู่นู่นไปอยู่นู่นไปหาลูก
ไม่ได้มาตีกูมาถ่ายด้วยกันเนี่ย
นี่เอาชูตังหน่อยชูตังหน่อยโอ้โหรางวัลปีนี้10,000 กว่าบาทนะครับนี่ เดี๋ยวนะ
All Free Presents.